รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกันในวันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ 2560 นะครับ ผมนายพัฒนพงษ์เวชทอง ดำเนินเป็นพิธีกร พบกับวันรายการ พูดให้เกื้อความเชื่อแต่ละภาค ช่วงที่หนึ่งของวันนี้นะครับ คือช่วงสาระน่ารู้ ครับวันนี้ช่วงสาระน่ารู้นะครับ จะพูดเกี่ยวกับประเพณีชิงเปรต ประเพณีชิงเปรตนะครับ เป็นประเพณีของภาคใต้ที่กระทำกันในวันศาสตร์เดือน10เป็นประเพณีสำคัญที่จัด เพื่อทำบุญแผ่บุญกุศลไปให้ บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว จะจัดขึ้นในวันแรม1ค่ำเดือน10หรือแรม15ค่ำเดือน10นะครับ เปรตในความหมายทั่วไปนะครับ คือผู้ที่ล่วงลับไปแล้วในอบายภูมิ เปรตแบ่งได้เป็น 4 ประเภทนะครับ 1. ปรทัตตุปชีวเปรต คือเปรตที่มีชีวิตอยู่ได้จากอาหารที่มนุษย์ให้นะครับ 2 นะครับ บุตรชีปสิทธิเปรต คือเปรตที่อดอยากนะครับ 3 นะครับ คือนิชยามะตัน ติเปรต คือเปรตที่ถูกไฟเผาไหม้ เร่าร้อนอยู่เสมอนะครับ 4. กาละกัน จิกเปรตนะครับ คือเปรตในจำพวกอสุรกายนะครับไปแล้วนะครับสำหรับช่วงสาระน่ารู้ของวันนี้ ช่วงต่อไปพบกับคุณมนัสทีทองจิมนะครับ กับช่วงคลิปน่าดูคุณรู้หรือยัง
สวัสดีครับ ผมนายมณีทองฉิม เป็นพิธีกรในช่วงคลิปน่าดูคุณรู้หรือยัง ซึ่งในวันนี้ผมก็มีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจเกี่ยวกับประเพณีชิงเปรตในจังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านผู้ชมพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งกับรายการเปิดโลกเมืองไทยนะครับ วันนี้รายการเปิดโลกเมืองไทยนะครับ ในช่วงของเปิดโลกท่องเที่ยวผมอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในงานบุญเดือน10ครับที่ชาวนคร นับถือและก็เลื่อมใสศรัทธานะครับ ทุกคนจะกลับมาที่ยังจังหวัดนครนะครับ คนที่ไปทำงานต่างแดนหรือต่างจังหวัดก็จะกลับมาในงานเดือน10เพื่อทำบุญให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในงานครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดสะพังนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมประเพณีที่งดงามของจังหวัดนครศรีธรรมราชและของชาวภาคใต้ในพิธีการชิงเปรตครับ เดี๋ยวไปดูภาพกันเลยครับว่าจะสนุกสนานและก็น่าประทับใจยังไงครับ
มาฟังเรื่องราวที่พ่อเท้าแกเล่าให้ฟังจากดินแดนปากหนังจนถึงลังเมือง
ครับท่านผู้ชมครับหลังจากเสร็จพิธีกรรมของการทำบุญเสร็จส่งแล้วนะครับ ก็จะมีการละเล่นการจำลองการชิงเปรตนะครับ ชาวบ้านตอนนี้ชาวบ้านเขากำลังเตรียมเสานะครับ แล้วก็ทาน้ำมันเป็นเสาไม้หมากนะครับ เพื่อที่จะให้เด็กนะครับได้ปีนขึ้นไปข้างบนครับ แล้วก็ไปเก็บของรางวัลคนที่อยู่ด้านล่างนะครับ ก็ช่วยกันดันขึ้นไป เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างความสามัคคีให้กับคนในชุมชนและก็ครอบครัวครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพการชิงเปรตกันครับ
มรดกตกทอดจากสมัยแต่ก่อนดินแดนเมืองคอนมีรำฟอนดาบควาน นะสาวเอ มีซาลังดาบสีปราดพรมธาตุคูนนครนั่งมงนั่งจอแต่
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่ในบรรยากาศของการ ที่เรียกว่าการชิงเปรตครับผมสักครู่หลังจากที่พระฉันเพลเสร็จเรียบร้อยก็จะมีพิธีการชิงเปรตนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเป็นพิธีการชิงเปรตซึ่งบรรยากาศจะสนุกสนานมากครับ คุณลุงครับประเพณีบุญเดือน10ที่เขามีการชิงเปรตมีการขึ้นเสาเนี่ยมีมานานช้านานหรือยังครับ
มีตั้งแต่บรรพบุรุษมา
มีตั้งแต่บรรพบุรุษมาคุณลุงเกิดมาตอนเด็กๆก็เห็นแล้วประเพณีนี้
เห็นได้เลย
บรรยากาศในอดีตกับปัจจุบันแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
มันแตกต่างตอนที่ว่า แต่มันไม่แตกต่างกันเราได้
ครับ เมื่อก่อนเป็นยังไงครับ
ก็มันจะใช้ประมาณเดือน10นี่ก็ใช้ตาม ประเพณีเดิมไหมก็ใช้กันมา
ก็ยังทำเหมือนเดิม
นี่
ขอบคุณมากครับคุณลุงครับผมครับ เดี๋ยวลั่นระวังระวังเดี๋ยวพี่ระวังโดนต้อง ตอนนี้ผมก็อยู่ในภาพบรรยากาศข้างหลังของการ ขึ้นเสาชิงเปรตนะครับ จะเห็นภาพบรรยากาศสนุกสนานมากครับ ตอนนี้น้องๆกำลังขึ้นไปเพื่อ
ครับตอนนี้ครับทีละที่ต้องเรียนนะครับ
เก็บรางวัลข้างบนครับเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันเลยครับ
ที่แล้วพี่น้องครับ
นับเป้าเฮ ท้องทะเล
ท่านผู้ชมกับการท่องเที่ยวของผมในรายการเปิดโลกเมืองไทยในช่วงของเปิดโลกท่องเที่ยวนะครับอย่าลืมติดตามชมรายการเปิดโลกเมืองไทยได้นะครับ ทุกวันจันทร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ วันนี้ทีมผมและทีมงานรายการเปิดโลกเมืองไทยต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพร้อมกับชาวบ้านที่วัดสะพังสวัสดีครับ
เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2553 ที่ผ่านมา สหกรณ์การเกษตรตะปานเมืองใหม่จำกัด ได้จัดประชุมสมาชิกเพื่อชี้แจงตามนโยบายคำสั่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ 2565/2553 โดยจัดให้ชาวบ้านลงไปในชุมชนทั้ง 8 ชุมชนตามที่ได้แบ่งไว้แล้ว ในวันที่ 30 กันยายน 2553 ที่ผ่านมา
สหกรณ์การเกษตรบาลเมืองใหม่จำกัด มีนโยบาย ขอรับการจัดสรรที่ดินทำกินจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยยึดหลักแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ตามพระดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ท่านผู้ชมกับการท่องเที่ยวของผมในรายการเปิดโลกเมืองไทยในช่วงของเปิดโลกท่องเที่ยวนะครับอย่าลืมติดตามชมรายการเปิดโลกเมืองไทยได้นะครับ ทุกวันจันทร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ วันนี้ทีมผมและทีมงานรายการเปิดโลกเมืองไทยต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพร้อมกับชาวบ้านที่วัดสะพังสวัสดีครับ
เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2553 ที่ผ่านมา สหกรณ์การเกษตรตะปานเมืองใหม่จำกัด ได้จัดประชุมสมาชิกเพื่อชี้แจงตามนโยบายคำสั่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่ 2565/2553 โดยจัดให้ชาวบ้านลงไปในชุมชนทั้ง 8 ชุมชนตามที่ได้แบ่งไว้แล้ว ในวันที่ 30 กันยายน 2553 ที่ผ่านมา
สหกรณ์การเกษตรบาลเมืองใหม่จำกัด มีนโยบาย ขอรับการจัดสรรที่ดินทำกินจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยยึดหลักแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ตามพระดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อยู่รวมกันเปรียบเรานั้นดังพี่น้องกันอยู่ด้วยกันหลายวันความสุขสันต์จะมีทั่วไป ให้ความเมตตาความกรุณาเป็นทุนยิ่งใหญ่ให้ความรักความจริงจากใจนั้นเป็นการให้ที่ดี
จับมือ คือขบวนหมากนะครับ กลุ่มที่ราบเชิงเขา ครับซึ่งประกอบด้วย 5 อำเภอด้วยกัน ครับมีอำเภอทุ่งสง อำเภอนาบอน อำเภอบางขัน อำเภอจุฬาภรณ์และอำเภอร่อนพิบูลนะครับ เพื่อรักษาพุทธประเพณีที่กลุ่มที่ราบเชิงเขานะครับซึ่งประกอบด้วย 5 อำเภอด้วยกัน ครับมีอำเภอทุ่งสง อำเภอบางขัน อำเภอนาบอน อำเภอจุฬาภรณ์และร่อนพิบูลนะครับ เพื่อ ร่วมสืบสาน วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของไทยเรา ครับ ของศาสตร์เดือนของจังหวัดนคร ครับเพื่ออุทิศส่วน ของบรรพบุรุษ รักษา
และนะครับในคลิปวิดีโอเกี่ยวกับประเพณีชิงเปรตในจังหวัดนครศรีธรรมราช ในช่วงคลิปน่าดูคุณรู้หรือยัง ในช่วงต่อไปจะไปพบกับนายกฤษกร กาญจนะ ที่จะพาท่านผู้ชมไปสัมภาษณ์ผู้รู้ในจังหวัดนครศรีธรรมราช เกี่ยวกับประเพณีชิงเปรตในช่วงถามให้รู้ รู้ให้ชัด
สวัสดีครับ ผมนายกฤษกร กาญจนะ ผู้สื่อข่าว ขณะนี้ทุกท่านอยู่กับผมในช่วงถามให้รู้รู้ให้ชัด ขณะนี้ผมอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช และเราจะไปถามผู้รู้ผู้รู้จริงกันในเรื่องการชิงเปรต ตามผมมาเลยครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นจังหวัดที่ มีพื้นที่ ติดพื้นที่มากสุดในจังหวัดนครในภาคใต้กันนะครับ ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่อุดมสมบูรณ์ มีภูเขาหลวงติดกันกับสุราษฎร์ธานีนะครับ ตอนนี้เราจะไปถามผู้รู้จริงกันนะครับ สวัสดีครับ ผมมาจากรายการผู้ได้เกื้อความเชื่อแต่ละภาค วันนี้ผมจะขอมาสัมภาษณ์เรื่องการชิงเปรตครับ
เชิญครับ เชิญนั่งเลยครับ ครับ สำหรับประวัติความเป็นมาเรื่องพวกนี้ครับ เดี๋ยวผมขอพูดภาษาถิ่นนะครับผม คือเรื่องของเนี่ยครับ เรื่องชิงเปรตครับ เขาเริ่มมาตั้งแต่สมัย ตั้งแต่นานและรุ่นประมาณรุ่นทวดผมนะ ซึ่งทีนี้พวกประเพณีนี้มันเริ่มจัดมาก็คือ กุศโลบายของคนสมัยก่อนคือเขาจะทำให้แบบว่าเรานี่ มาทำบุญญาติ พอสมัยก่อนญาติเราอาจจะทำกรรมอะไรไม่ดีบ้าง ตั้งแต่ฆ่าสัตว์ โกหก ตอนนี้หลายอย่างอะ มันทุกๆ เรื่อง คือเราไปลง ญาติเราไปลงอยู่ที่พวกนรกอเวจีครับ ซึ่งทีนี้ เพื่อพวกหมู่ผมอะต้องมาทำบุญพวก ไปที่วัดนะให้ญาติเรานี่ได้ส่วนบุญส่วนกุศลครับส่วนงานที่จัดถ้าว่ามีงานที่ตรงไหนบ้างที่จัดใหญ่ๆบ้างก็จะมีแถวสวนสมเด็จกับหรือ ที่หมู่ผมเรียกว่าทุ่งทารากับประมาณอยู่ ไปสุดถนนราชดำเนินนะแล้วซึ่งอีกทีหนึ่งก็จะมี ที่วัดหน้าผาธาตุกับวัดป่าบรมธาตุครับเพราะว่าเขาจะจัดงาน คือถ้าอยากจะซื้อพวกขนมในประเพณีช่วงนี้ครับจะมีพวกขนม บาลาปองที่ซ้ำอะ ซึ่ง ประเพณีนี้ครับถ้าจะให้พูดจริงๆเลยคือพิธีก็ จะเริ่มจัดในช่วงประมาณปลายๆ ช่วงปลายๆกันยา ปลายๆกันยาซึ่งต้นเดือนตุลาครับซึ่งงานที่เขาจัดกันทุกๆปีอะ คือ สวดมนต์ก่อนที่ว่า มันจะมีอยู่วันหนึ่งก็เรียกว่าวัน รับตายายก็คือจะทำพิธี แบบบังสุกุลเหมือนรับญาติแล้วก็จะมีการสวดบทชุมนุมเทวดาเพื่อให้เทวดาเหมือนเขาจะบอกว่า ญาติเรามาแล้วนะประมาณว่ารับรู้แล้วก็ ประมาณว่ารับญาติพวกนี้ฟังมาเลยครับซึ่งวันถัดมาจะเป็นวันส่งตายายช่วงนั้นจะมีเป็นแบบ จะมีขบวนแห่มับใหญ่ที่หน้าเมืองครับผมซึ่งประเพณีจะทำช่วงปลายๆครับ ซึ่งประเพณีจะเริ่มทำตอนประมาณช่วงบ่ายครับวันส่งตายาย ซึ่ง วันส่งตายาย ทราบว่า เราจะเจอมีอะไรบ้างจะมีพวกขนมปองลาดีซ้ำมาตั้งไว้ตรงลานประมาณถ้าให้เทียบก็คือประมาณเนี้ยโต๊ะมันจะยาวซึ่ง โต๊ะนะครับจะเป็นพวกขนมที่เขามาตั้งว่าง บางท่านนี่จะเอาขวดน้ำปลามาบางหรือบางท่านก็เอาไม้ขีดไฟ พวกไม้ขีดไฟนี่ก็ไม่รู้ว่าไม่ทราบว่าเอามาทำไงก็ปล่อยๆไปก่อนแล้วก็จะมีพวกตังซึ่งพวกตังพวกนี้เด็กๆที่ว่ามันมาล้อมกันเจ้าเนี้ยมันจะเริ่มจองครับจองว่าฉันเดี๋ยวไอ้นี่แบงค์ร้อยแบงค์20แบงค์50มันเริ่มจองกันแล้ว ตรงนี้มันจะมาเอาอะส่วนใหญ่ขนมเขาไม่เอาอะบางคนจะไม่เอาเลย แล้วก็ ตอน ระหว่างข้องได้กับประมาณถ้าจะไม่ผิดก็ช่วงบ่าย ประมาณบ่ายครึ่งอะเขาจะเริ่ม คือ พวก อุบาสกของวัดประจำวัดพวก ตายิกาเนี่ยเขาจะเริ่มเอาเนี่ยตายกเนี่ยจะเอาสายสิญจน์มาพันรอบไอ้เนี่ยรอบตอนขนมลาแล้วก็กันไม่ให้หมู่เด็กหรือว่าหมู่ผู้ใหญ่ที่ว่าจะเอาขนมนี้ไปอะ ไม่ให้แบบไม่ให้มายุ่งอะคือเขาจะแปลว่าให้พระทำพิธีสักพักหนึ่งพระก็จะเริ่มทยอยมา แล้วก็เริ่มสวดพิธีบังสกุลหรือบทชุมนุมเทวดาก็อันนี้ก็จำได้ลางๆอะซึ่งเขาจะเริ่มสวดพิธีแบบว่า อัญเชิญเทวดาให้รับรู้ว่านี่จะเป็นวันที่ว่าญาติที่ว่าผู้ล่วงลับนะทุกคนเนี่ยกลับสู่สวรรค์หรือนรกแล้วแต่ กรรมที่เราทำนะ แล้วก็จะเริ่มสวดเรื่อยๆจนกระทั่งพอเสร็จ จะเริ่มชิงเปรตครับซึ่งความเชื่อเรื่องพวกชิงเปรตเนี่ยจะเป็นความเชื่อเกี่ยวกับว่า ถ้าได้ชิงของของพวกเปรตเนี่ยจะเป็นการได้บุญอีกแบบนึง คือชิงของเปรตก็คือของที่เปรตกินนะจะเป็นของพวกศักดิ์สิทธิ์นะเป็นความเชื่อของรุ่นก่อนๆบอกว่าถ้าชิงแล้วคือโม่ที่ว่าไม่อยากทำบุญหรือว่าอะไรนะจะเข้ามาชิงเปรตนี่ก็ได้บุญไปอีกเรื่องนึง จะได้บุญไปทันทีเลย
สำหรับการสัมภาษณ์ในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ผมนายกิตกรกาญจนะผู้สื่อข่าวขอจบการสัมภาษณ์ไว้เท่านี้ขอบคุณครับ
วันนี้ก็หมดเวลาก่อนนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ แฟนเก่าไม่ใช่ขนมกองลาอย่ากลับไปจิงเปรตขอบคุณเพื่อเสื้อผ้าสวยๆจากเลบอนเลเกอร์ ขอบคุณเครื่องดื่มดีโดเย็นสดชื่นเหมือนยืนกลางฝน ขอบคุณการบินไทยถึงเครื่องจะสายแต่คุณก็ไม่ตายเพียงลำพัง ขอบคุณแพ็กเกจทัวร์สาวโสด ไปแต่ตัวได้ผัวกลับมา ขอบคุณอพาร์ตเมนต์คุณป้ามีทุกอย่างที่คุณขอยกเว้นเราไม่ให้ สำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ